โลกดิจิทัลเคยสร้างโอกาสและความเสี่ยงขนาดไหน โลก AI จะทวีคูณหรือมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ในวันนี้อยากจะบอกว่าเราเห็นประเทศมหาอำนาจระหว่างอเมริกากับจีนที่มีการแข่งขันกันในการสร้างเครื่องมือ ซีบอกทุกคนได้เลยว่ากลไกของโลกเทคโนโลยีเนี่ยรันด้วยไม่กี่ปัจจัยค่ะ ผู้สร้างเครื่องมือ ผู้ใช้แล้วก็คนที่คอยมาดูแลกำกับดูแลให้คุณให้โทษ วันนี้สิพาทุกคนมาดูแกนที่ 4 ค่ะ เพราะว่ายูเนสโกมาจัดงานที่ประเทศไทย ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในภูมิภาคของเรา ในครั้งนี้เรามีอะไรที่จับต้องได้และเป็นรูปธรรมสุดๆ กับงานนี้ค่ะ The 3rd UNESCO Global Forum on the Ethics of AI งานในครั้งนี้พาเอาผู้แทนจาก 104 ประเทศทั่วโลก มาคุยกันเรื่องเดียวค่ะ วาระในการมองต้นน้ำจากผู้สร้าง ใครก็ตามที่สร้างเครื่องมือออกมาจำเป็นจะต้องรับผิดชอบในกรอบใดบ้าง ผู้ใช้อย่างองค์กรหน่วยงานภาครัฐบริษัทของคุณ ตัวเราเองในฐานะผู้ใช้ทั่วๆไป ต้องตระหนักรู้อะไร ต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่ระดับเด็กไปจนถึงระดับองค์กรเลยทีเดียวค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ เพราะว่าคุณยังทำธุรกิจที่มีการแข่งขันอยู่มหาศาล คุณเองก็เริ่มลงไป take course เรื่องเกี่ยวกับ AI และเครื่องมือของ AI คุณจะไม่รู้ไม่ได้หรอกค่ะ ว่ามีกฎหมายอะไรหรือมี part อะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจจากงานนี้ค่ะ โลกกำลังมอง AI ในแง่มุมไหน มาดูคลิปนี้ให้จบนะคะ งานนี้เป็นการรวมพลังหลายภาคส่วนค่ะ เราจะเห็นภาครัฐมากมายที่มาร่วมงาน เราเห็นการแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ถกเถียงประเด็นสำคัญกับทางภาคเอกชน เพื่อร่วมกันวางทิศทาง วางกรอบวางมาตรการ พัฒนา AI ให้ก้าวหน้าได้ยั่งยืน จุดประกายความคิดทุกประการในเรื่องของการเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ AI
How we standardize and regulate all those countries that has, as of Thailand, we heading forward to the AI, seeing the advancement to make it ahead of time. But we're talking about the ethics, which is really difficult to make it one single standard. How UNESCO would just address on this topic.
It was mentioned by both my Director General, but also Her Excellency the Prime Minister. We have the first and the only global standards on the ethics of AI. And that's very much part of UNESCO mandate. In effect, now we are working in the ethics of nanotechnology, because all these technologies need, of course, a benchmark and are indeed serving all.
What is quite important, and I think you mentioned that, how do you go from country to country to regional ministers from all over the world, from different regions. And what was interesting was to see a convergence in two aspects, I would say. The first one is the need to work at the regional level in implementing the recommendation. And we are very happy that Thailand wants to be the regional hub for the Asia-Pacific region, and also with the category, with the Center on AI, that we hope one day will be part of the network. To a concert effort to really harmonize regulation, improving capacity building throughout the region, share infrastructure, it can be shared regionally. And so that's the first approach. How can we bring the regions together? Yesterday we were
ประเด็นที่ทั่วโลกกำลังจับตามองไม่ใช่เรื่องของเครื่องมือในการใช้งาน แต่เป็นเรื่องของวิธีการใช้งานอย่างมีจริยธรรม AI มีประโยชน์ค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องจับตามอง เราเห็นประเด็นต่างๆที่ต้องรับมือมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอคติที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝน AI ส่งผลกระทบต่อกลุ่มที่เปราะบางในสังคม ประเด็นการนำเข้าข้อมูลที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ จนไปถึงการนำ AI มาใช้ในการหลอกลวง ด้วยคลิป Deepfake ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวทรัพย์สิน ไปจนถึงการสร้างความเสียหายมหาศาลเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตา ให้ความสำคัญในการวางมาตรฐานกำกับดูแลจริยธรรมของ AI กันอย่างเป็นจริงเป็นจัง
เราได้ออก guideline หรือข้อกำหนดในการใช้ AI เบื้องต้นนะครับ โดยETDA นะครับได้ออกมา 2 ฉบับแล้ว ผมเข้าใจว่ายังมีหน่วยงานของกระทรวงอวได้ออก guideline มาเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการแนะนำในเรื่องของ AI ที่ควรจะเป็นในเรื่องของมาตรฐาน AI เรื่องของ AI ที่มีจริยธรรม AI ที่มีความเป็นกลาง
ค่ะ
AI ที่มีความโปร่งใสและมีความรับผิดชอบ จะสังเกตเห็นว่าการใช้ AI นี้ปรากฏอย่างแพร่หลายนะครับ และหลายครั้งเนี่ย AI เข้าไปทำในสิ่งที่ทำให้คนอาจจะหลงเชื่อได้ โดยมีอคติ และถ้า AI ใส่อคติลงไปเนี่ยก็จะทำให้ AI นั้นขาดความเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ การตรวจสอบใบหน้าแบบไบโอเมตริกที่สมมติในฝูงชนหรือในสนามบินต่างๆเนี่ยถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าคนร้ายจะต้องมีลักษณะอย่างนี้
อืม
AI มันก็จะจับภาพคนร้ายที่มีลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้เช่นเดียวกัน ก็อาจจะคนที่มีลักษณะแบบนี้นี่อาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพก็ได้
อืม
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบนะฮะก็คงใช้ AI อย่างเดียวไม่ได้บางทีก็ต้องใช้การตรวจสอบจากการทำงานแบบเดิมอยู่นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณยูเนสโกนะครับที่ได้ไว้วางใจประเทศไทยและเชื่อมั่นประเทศไทยในการให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงาน AI Forum ขึ้นมา เป็นการจัดครั้งแรกในภูมิภาคเอเชีย ถือว่าต่อไปประเทศไทยจะเป็นหมุดหมายที่มีความสำคัญ และหลังจากการจัดงานนี้ได้มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรื่องของ AI Governance Practice Center หรือ AIGPC จะมา ทำงานร่วมกับทางกระทรวงดิจิทัล เบื้องต้นนี่ทราบว่าจะส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาประจำที่ประเทศไทยประมาณ 5 ท่าน ซึ่งเป็นเรื่องดีเนี่ย แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกัน จะเป็น center ให้ ประเทศต่างๆด้วย ในการที่จะให้ความรู้ด้าน AI ให้คำปรึกษาด้าน AI แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของ AI ต่างๆ ที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานที่ต่อไปจะต้องทำงานในระดับภูมิภาค การจัดงาน AI ร่วมกับทางยูเนสโกนะครับ ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญ เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับทำให้ประเทศไทยนั้นนะครับมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกเรื่องของ AI นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องคนไทยของเราทุกคน
ทางเราก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ partner คือกระทรวงอว กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยูเนสโกทาง headquarter ที่ปารีสแล้วก็ที่ประเทศไทยที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ เราก็เห็นว่าผู้เข้ามาร่วมงานนะครับมีมาจากเป็นร้อยประเทศเนี่ย มีได้ความรู้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทย แล้วก็ทุกๆประเทศที่เข้ามาร่วม ก็จะทำให้มีการต่อยอดเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ในการพัฒนา AI ต่ออย่างมีธรรมาภิบาลครับ การพัฒนา AI ในประเทศไทยเราก็จะดูให้สอดคล้องกับ recommendation ของ UNESCO ดูความโปร่งใสความเป็นธรรมความการอธิบายได้ครับ กฎหมาย AI ของไทยเองต้องมีความสมดุลระหว่างการกำกับดูแล เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาในการพัฒนาการใช้งาน ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการเอื้ออำนวยให้เกิดการพัฒนาต่อยอด อย่างมั่นคง
หลังจากที่ประเทศไทยทำงานคู่ขนานกันมากับยูเนสโกนะคะ ก็เลยพัฒนาให้ศูนย์นี้เนี่ยมีที่มาเป็นชื่อ AIGPC นั่นก็คือ AI Governance Practice Center ค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มี 2 ที่ในโลก ที่แรกเนี่ยก็คือที่ประเทศเม็กซิโกนั่นเอง ที่ที่ 2 ของยุโรปก็คือที่สโลเวเนีย ประเทศไทยอาจจะแซงหน้าซาอุดิอาระเบียมาเป็นการจัดตั้งศูนย์ที่ 3 ก็เป็นไปได้ บอกได้เลยนะคะว่าในครั้งนี้เนี่ยความสำคัญของตัวศูนย์นี้ก็คือการพัฒนาความร่วมมือของประเทศในภูมิภาคของเรา ในการพูดถึงเรื่องจริยธรรมทางด้าน AI เราอยากจะเป็นผู้นำในการใช้งานจริยธรรม AI ที่สามารถ consult กับนานาประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา ที่กำลังพัฒนาเรื่องของการใช้งาน AI ให้ไปถูกต้องถูกทาง และเกิดผลกระทบที่ดีกับผู้ใช้ทุกๆคนค่ะ framework เหล่านี้แหละค่ะที่อยู่ด้านข้างสินะที่เป็น ตัวควบคุมและเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่ทำให้ประเทศไทยเรานั้นนะคะ จะโชว์ว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยพัฒนาและสามารถควบคุมดูแลกำกับดูแล ให้ไปสุดขีดความสามารถในการใช้เครื่องมือ AI ได้อย่างถูกต้องและมีจริยธรรมซีว่าสิ่งนี้ก็เป็นบริการสำคัญที่เราจะต้องมีframework ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการ transform องค์กรในการใช้เครื่องมือ AI มีเรื่องของ governance and ethics ค่ะ ซึ่งเขามีมาตรฐานที่ชัดเจน ไปจนถึงนี่ค่ะ AI project and operation ระดับปฏิบัติการเอง แนวคิดในการปฏิบัติการ ความเสี่ยงการรับมือไปจนถึงเรื่องของความล้มเหลวหรือความสำเร็จวัดกันยังไง เรื่อง Data กับ Infrastructure ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก การวางระบบ การวางรากฐาน การจัดการชุดข้อมูลที่ป้อนเข้าไปเพื่อให้ AI เสพข้อมูลเหล่านั้นเข้าไป แล้วก็นำไปใช้งานได้อย่างถูกต้อง ไปจบที่เรื่องของ workforce ครบถ้วนกระบวนความมากก็คือบุคลากร สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็อยู่ในรายละเอียดที่เรากำลังพูดถึงว่าเราจะเป็น AI Ready Nation แถมจะเป็น AI Ethics เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการพัฒนา AI แพลตฟอร์มระดับชาติของเรามากนัก แต่วันนี้เราพูดแล้วนะคะ เรื่องของการเป็นผู้นำในการสร้างจริยธรรม AI ระดับภูมิภาคค่ะ ซึ่งไทยจะต้องยืนหนึ่ง และในวันนี้ซีอยากบอกทุกคนว่าโลกกำลังพูดถึง AI ในมิติที่ครอบคลุมมากกว่าแค่มองมันเป็นเครื่องมือหรือเทคโนโลยี หัวข้อแรกเลยค่ะ เขาได้มีการพูดถึงเรื่องจาก Tech Centric ไปสู่ Human Centric สิ่งสำคัญคือการรวมพลังค่ะ การรวมพลังจากหลาย ๆ ประเทศที่เอาแนวความคิดของกูรูผู้เชี่ยวชาญ คนที่วางรากฐานกลยุทธ์ หรือว่า policy นโยบายต่าง ๆ ในแต่ละประเทศ เอาเข้ามาถกเถียงกันที่สำคัญอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยจาก innovation first มาสู่ inclusion first เรามีความกังวลว่าอคติที่เกิดขึ้นจากเครื่องมือ AI มันจะมาจาก Data หรือชุดข้อมูลที่แต่ละคนต่างคนต่างป้อนเข้าไปให้ AI วันหนึ่ง AI สามารถที่จะตัดสินใจได้ และละทิ้งคนกลุ่มหนึ่งเอาไว้ข้างหลัง ดังนั้นสิ่งนี้ก็ซีว่าเป็นสิ่งที่เราพยายามจะ balance กันมาโดยอยู่ตลอดเวลานะคะ มาสู่เรื่องที่ 3 ค่ะ เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนจาก regulation เป็น co-governance คุณจะเห็นความร่วมมืออย่างที่ซีบอกว่ามันเป็นการสร้างพลังร่วมเนาะ ก็คือ UNESCO เปิดตัวเครือข่ายนี้แหละค่ะ Global Network of AI นะ Supervisory Authority เขามีการพูดถึงเรื่องนี้บนเวทีด้วย เขาบอกว่าเขาเปิดโอกาสนี้เนี่ยเพื่อให้รัฐบาลค่ะ ภาคธุรกิจนักวิจัย รวมไปถึงภาคประชาสังคม เข้ามากำกับ AI เหล่านี้ร่วมกัน ข้อที่ 4 ซีชอบเรื่องนี้คือเราจะพูดถึงประเทศไทยค่ะ ซึ่งใส่เครื่องหมายเท่ากับ strategic regional Positioning ของเราที่เราจะเป็นจุดแข็งว่าเราอาจจะไม่ใช่ประเทศที่คนมองว่าเราจะทำ AI ทำเครื่องมือได้ดีที่สุด Advanced ที่สุดแต่เราจะเป็นผู้นำทางด้าน AI Ethics คือการวางโครง การให้คำปรึกษาทางด้านจริยธรรม AI มีแนวคิด มีการทำงานที่กำกับดูแลใกล้ชิดกันกับยูเนสโกซีว่าเนี้ยเป็นจุดยืนที่สำคัญของประเทศไทยที่น่าสนใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่ซีได้เห็นคือการสร้าง AI Practice Center นะคะ ที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วที่กรุงเทพ อันนี้คือ Game Changer เลย ข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องที่ 5 เราพูดถึง ethics หรือจริยธรรม พูดกันเป็น framework นะ จริยธรรมที่อยู่บนกระดาษ วันนี้นำทางมาสู่เรื่องของ actionable standard ก็คือ framework ที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม ตั้งแต่การวางโครงสร้างไปจนถึงการกำกับดูแลและการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้ทำตาม framework ได้เต็มที่ นี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ซีอยากจะบอกว่าภาพรวมของการสรุปงานนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ประเทศไทยเป็นคนจัด และซีหวังว่ามันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เราสามารถรวม 104 ประเทศที่เป็นพลังร่วม ที่มีการตื่นตัวในการให้ความสำคัญทางด้านจริยธรรม AI ไปด้วยกันในการสร้างเครื่องมือนี้ให้ทรงพลังและลดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ